ข้อนี้หา reaction กันเป็นไหม หาก่อน มีอะไรบ้างเนี่ย AY BY ก็ซิกมา MA ใช่ปะเท่ากับ0 take moment ที่จุด A เพื่อหา BY ก่อน มีแรงอะไรบ้างเนี่ย
-15
ลบ อ่ะ-15
คูณ8
มันกระจายอยู่8แล้วก็ครึ่งหนึ่งของ8 4ใช่ปะ
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรอีก
-50
-50คูณกับ
4
แล้วก็มีอะไรอีก
แล้วก็คูณ b บวก by คูณ14
บวก by คูณ14เท่ากับ0อ่ะเราก็จะได้ by เท่าไหร่
48.57
48.57 กิโลนิวตัน อุ้ยเขียนไม่สวยเลยทำไม อ่ะทีนี้ก็ซิกมา Fy ถูกปะเท่ากับ0ก็มี by ที่เราหาได้แล้วคือ 48.57 แล้วก็อะไรอีก
-50
-50แล้วอะไรอีก
-15
มันกระจายอยู่เท่าไหร่
คูณ8
แล้วก็มีตัวที่เราจะหาก็คือ ay ถูกปะบวก ay ใช่ไหมเท่ากับ0เราก็จะได้ ay แล้วเท่าไหร่
121.43
121 จุดข้อเนี้ยอาจารย์จากตรวจการบ้านทุกคนก็หา reaction ข้อนี้ถูกนะแต่ว่าเขียนกราฟอะวาดกราฟมันผิด จุด3อาจารย์ประมาณนี้มากขึ้นโอเคมีใครยังหา reaction ไม่เป็นเปล่าถามบ่อยมากข้อนี้หาเป็นเนาะอ่ะเราก็มาทำการวาดเส้นเพื่อวาดกราฟลากลงมามีกี่ช่วงก็คือเราต้องลากเส้นตามระยะว่ามันมีกี่ช่วงช่วงนี้มันก็มี3ช่วงถูกปะข้อสุดท้ายแล้วสู้ๆข้อ5อ่ะ ทุกคนกราฟ shear force diagram ที่ AY มีอะไร
มี 121.43
AY 121.43 มันขึ้นใช่ปะก็ลากขึ้นค่าเป็นบวก 121.43 แล้วก็มีอะไรเจออะไรอีกช่วง 4 เมตรเนี่ย
เจอ15
เจอแรงลง 15 ใช่ปะเป็นแรงกระจาย มันกระจายอยู่เท่าไหร่ ก็เอา 15 คูณแรงกระจาย คูณระยะ
60
จากเดิมมันอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย เฮ้ย คนอื่นยังอยู่ปะเนี่ย เรียนอยู่ไหม
อยู่ครับ
ไม่ช่วยตอบเลย
เหลือ 61.43
ก็ลบไป 60 ถูกไหม ก็เส้นก็จะเป็นลงมา
ใช่
เท่าไหร่นะ 61
60.43
43 อ่ะ ทีนี้เจออะไรอีกทุกคนเส้นนี้
50
มันลงอีก 50 ใช่ปะก็ลบไปอีก 50เหลือเท่าไหร่อะ
11.4
61 ก็ลากลงมาใช่ปะก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ก็เป็น 11 จุดเท่าไหร่นะ 4 4 3
43ใช่
อ่ะ แล้วก็อะไรอีกทุกคน มันมีแรงกระจายอีกช่วงนี้ 4 เมตรใช่ปะ
ใช่
ก็เท่าไหร่อ่ะ 15 คูณกับระยะนี่คูณ 4 ก็คือ 60 ใช่ปะจากเดิมคืออยู่ที่ 11.43 ลบ 60 เป็นเท่าไหร่
เป็น 48.57
ก็ลงมาเป็นเฉียง ประมาณลบ 48.57 อ่ะ ช่วงนี้มันไม่มีแรงอื่นถูกปะ
ใช่
ก็เป็นแหละเส้นตรงถูกไหม
ตรงคงที่
แล้วก็พอมาจบที่เส้นนี้เจอแรงอะไร
จะแรงขึ้น
BY ถูกปะ ซึ่ง BY ของเราหาได้เท่าไหร่อ่ะ
48.57
ก็จากเดิมคือลบ 48.57 บวก 48.57 ก็จบศูนย์พอดีถูกปะ
ครับ
ก็สมดุลเนาะ อันนี้ โอเคปะ ทีนี้
โอเค
เราก็เหมือนเดิมทำการหาพื้นที่ก็แบ่งก่อน รูปนี้ แบ่งให้มันหาง่ายๆ ช่วงนี้คือมัน60ถูกปะ ก็ 1/2คูณ 60แล้วก็คูณ4
ค่ะ คูณหก ได้120
ไอ้สามเหลี่ยมตรงนี้คือ120และสี่เหลี่ยมข้างล่างอ่ะ ก็คือ 61ถูกปะ61.43คูณ4ก็จะได้เท่ากับ
สองร้อย สอง
245.72ใช่ปะประมาณนี้ก็เอาสองพื้นที่รวมกันได้เท่าไหร่
365.72
ทีนี้อีกแล้วทุกคนตรงเนี้ยเส้นมันตัดกันที่เส้นศูนย์ถูกปะ มันจะดูเล็กนิดนึงอ่ะเห็นปะ เนี่ย มันตัดกัน ดังนั้นทำไง เราต้องหาระยะถูกปะว่ามันตัดกันที่ระยะเท่าไหร่
ใช่
เหมือนเดิมโอ๊ยเส้นเบี้ยว ทำไงหาระยะช่วงนี้
เอาความสูงคูณแรงกระจาย
ก็นี่ถูกปะมัน11ใช่ปะ ก็เอา
ใช่
11.43 หารแรงกระจายมันกระจายเท่าไหร่อะแรงกระจายของข้อนี้
สิบ
15ก็คือหาร15ได้เท่าไหร่
0.762
0.762 เมตร ทีนี้ระยะช่วงนี้ช่วงครึ่งหลัง ก็มันเท่าไหร่อ่ะ48ถูกปะ57
ใช่
หาร15เท่ากับเท่าไหร่
3.238
แป๊บนึงนะ หาร15ได้3.238เนาะ
ค่ะ
ทีนี้พอเราหาระยะได้แล้วเราก็หาพื้นที่ได้ ก็หาพื้นที่อันเล็กก่อน ได้เท่าไหร่ สามเหลี่ยม1/2คูณระยะก็คือฐานของมันก็คือ 0.762 แล้วก็คูณกับ 11.43
4.354
อาจารย์ลากมาเขียนตรงนี้นะเพราะว่าไม่พอ ก็คือพื้นที่ของสามเหลี่ยมตรงนี้คือ บวก 4.354 ถูกปะ
ค่ะ
แล้วต่อมาพื้นที่ สามเหลี่ยมต่อมา 1/2คูณลบ 48.57 แล้วก็คูณกับระยะที่เราหาได้ก็คือ 3.238 ได้เท่าไหร่
ได้ 8.634
ลบ มันต้องเป็นลบถูกปะลบ
ใช่
78.634อ่ะ พื้นที่สี่เหลี่ยมสุดท้าย
291.42
เดี๋ยวนะระยะ6ถูกปะ
ใช่
ลบก็คือลบ291.4เท่าไหร่นะ
42
2ประมาณนี้เนาะทีนี้เราก็หา กราฟ bending moment ได้แล้วทุกคน อันดับแรกมันเป็นเท่าไหร่ทุกคนพื้นที่แรก
บวก365
ความชันลดลงเส้นมันจะเป็นเส้นโค้งเนาะ ค่าเป็นบวกแสดงว่ามันโค้งขึ้นอย่างนี้ โอเคไหมมาจบที่เส้นนี้ ก็เป็น3เท่าไหร่นะ65.72แล้วก็เจอกับอะไรอีกเนี่ย พื้นที่เล็กๆตรงนี้ ก็คือเท่าไหร่
บวก4.354
ก็จากเดิมอะเท่าเดิมบวกไปอีกเท่านี้เป็นเท่าไหร่ ก็คือ365.72บวก4.354เป็นเท่าไหร่
เป็น370.074
อ่ะเส้นมันก็จะ โค้งขึ้นไปอีกช่วงนี้เล็กๆเดี๋ยวซูมก่อนเห็นปะ โค้งขึ้นมานี้ นิดนึง ก็จะเป็น370.074ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ปาร์ตี้ได้เท่านี้ใช่ไหมอ่ะทีนี้ต่อมา เจออะไรเนี่ย
ลบ78
อ่ะก็เอาค่าเดิมลบกับ
จุด
78.634
ได้291.44
634ค่ามันเป็นลบถูกปะ ความชันลดลงกราฟมันก็จะเป็นโค้งลงมาอย่างนี้
ใช่
ทุกคนต้องกะระยะเอานะตรงนี้มัน200เส้น300อ่ะมันอยู่เท่านี้200มันก็ควรจะประมาณอยู่เท่านี้ถูกปะ กะให้มันพอดี ก็เป็นเท่าไหร่นะ291.44ใช่ปะ
40 ค่ะ
ประมาณนี้ปะอ่ะและทีนี้เจออะไรอีก
เจอ-291.46
ก็จากเดิมลบกันมันก็เป็นศูนย์ใช่ปะ
ใช่
ทีนี้เส้นนี้มันเป็นอะไรความชันคงที่ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ดังนั้นมันก็จะเป็นไม่ใช่เส้นโค้งแล้วถูกปะมันจะเป็นเส้นตรงเฉียงลงมา
เฉียง
โอเคปะ มาจบที่ศูนย์อันนี้ คนที่ทำเองอ่ะทำเข้าใจปะเนี่ย เนี่ยจบศูนย์ก็สมดุล BMD
เข้าใจตาม
ยากไหมเนี่ย
ไม่
คนอื่นเข้าใจเปล่า
หนูว่าสำหรับหนูว่าเวลาเขียนกราฟอะหนูงงหนูชอบงง
หนูเขียนกราฟได้แต่หนูหานี่ผิดสามเหลี่ยมเล็กๆอาจารย์
เดี๋ยวนะ สามเหลี่ยมก็สามเหลี่ยมเล็กๆก็ไม่มีอะไรแล้วก็ค่อยๆดูไปถูกไหมว่ามันระยะที่มันขึ้นไปอ่ะ มันเท่าไหร่ถูกไหมหรือว่าคำว่าสูงเนี่ยตรงเนี้ยช่วงเนี้ยหรือว่าช่วงเนี้ยมันสูงเท่าไหร่แล้วเราก็ไปหารกับแรงกระจาย แรงกระจายมันก็15ไง เราก็ได้ระยะแล้วว่ามันเท่าไหร่ นอกนั้นเราก็หาพื้นที่เหมือนเดิม อย่าลืมนะพอเราเจอไอ้จุดตัดอะ เส้นมันก็จะเพิ่มมาอีกเส้นหนึ่งถูกไหม เนี่ยเส้นสีดำเนี่ยมันก็จะเพิ่มมาก็วาดเข้ามา อันนี้ของธนกิจใช่ปะ เนี่ยธนกิจก็อันนี้ทำเองปะเนี่ย การบ้าน
อันนี้ทำแค่ข้างบนนะครับอาจารย์
และกราฟลอกใครมา
ไปถาม กราฟรอบเพื่อนนะครับ
ลอกใครอ่ะ
อดีตการ
พูดชื่อได้ไหม อ่ะอดีตการเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะ ก็คือเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ก็คืออยากอธิบายว่าเราผิดตรงไหน ก็คือ reaction นะก็หาถูกนะ reaction หาถูก ทีนี้มาดู ก็ขึ้นถูกแล้วที่จุด A นะแต่ว่าตรงนี้แปลกๆนะน่าจะหาผิดอ่ะ อันนี้อิวยังฟังอยู่ปะ เนี่ยตรงนี้ก็เดี๋ยวแป๊บนึง61เนี่ยตรงนี้ก็หาถูกนี่ ที่เป็น19 11.43ก็ถูก แล้วก็ ลบก็ถูกแต่ว่าเราหาพื้นที่ผิดอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะเราน่าจะหาช่วงนี้ผิดปะ ไอ้ระยะที่มันเส้นตัดอ่ะ เฮ้ยน่าจะอะไรล่ะนี่ช่วงนี้ถูกปะ อันนี้คืออะไรอ่ะบวก5พื้นที่เหรอ แล้วยูเข้าใจยังว่าไอ้ช่วงระยะตรงเนี้ย เราต้องหาไง หาไง เนี่ยเข้าใจส่งถูกปะ สรุปคือไม่รู้ถูกไหม มีเวลาดูด้วยเหรอ ก็คือตรงนี้มันเป็นเส้นตัดถูกไหม เดี๋ยวนะ มันตัดกันที่เส้นศูนย์ถูกไหม ดังนั้นเราอ่ะไม่รู้ว่าระยะที่มันตัดอ่ะ มันเท่าไหร่ เราก็ต้องหาระยะก่อนว่ามันตัดกันที่เท่าไหร่ ก็คือ หาจาก ความสูงช่วงนี้โอ้ยไม่รู้เขียนจะเห็นไหม ความสูงช่วงนี้ เราหามาได้เท่าไหร่อ่ะ ไม่เมื่อกี้อาจารย์เห็นอยู่ว่าเราหามาได้เป็น 11.43 ใช่ปะ ก็เอา 11.43 หารกับแรงกระจาย แรงกระจายของโจทย์ข้อนี้คือ 15ก็หารแรงกระจาย เนี่ยเราก็ได้ระยะแล้ว กดเครื่องคิดเลขออกมาดิ ได้เท่าไหร่ 11.43 หาร 15 มีเครื่องคิดเลขวะเนี่ย เนี่ยเราก็จะได้ระยะไอ้ช่วงเล็กๆตรงนี้แหละว่ามันคือ 0.762 อ่ะและระยะครึ่งหลังเนี่ย ก็หาเหมือนกัน ก็คือความสูงตรงนี้มันเท่าไหร่ เราหามาได้แล้วนี่ว่าเป็น 48 ใช่ปะ คือเราอะทำตรงนี้ถูก แต่ว่าเราไม่ได้หาระยะตรงนี้ ก็คือ 48.5 เท่าไหร่นะเมื่อกี้ 57 ใช่ปะ แล้วก็หารกับแรงกระจายคือ 15อ่ะ ได้เท่าไหร่ 48.57 หาร 15เนี่ย พอเราได้ระยะถูกปะ เราก็สามารถหา พื้นที่ตรงนี้ได้ ไม่เห็นอีก เนี่ย พื้นที่ตรงเนี้ย ได้แล้ว แต่ว่าเราอะทำมาผิดอยู่ กราฟก็วาดผิดนะ ไม่รู้เหมือนกันก็วาดผิดอะแต่มันก็มาจบศูนย์ได้ไงก็ไม่รู้ โอเคไหม ถ้าอัดคลิปก็ขอให้ดูจริงๆด้วยนะ มีใครสงสัยอะไรไหมวันนี้ อาจารย์เฉลยหมดแล้ว
ไม่ค่ะ
ก็ถ้าใครอยากได้คะแนนเพิ่มก็บอกแล้วว่าให้แก้มาเดี๋ยวอันนี้จะส่งให้ อาจารย์จะบวกคะแนนเพิ่มให้ถ้าใครยังไม่ได้ส่งก็ส่งซะนะ โอเคไหม
ค่ะ
โอเค วันนี้ก็เท่านี้อ่ะทุกคนเจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้าค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า ก็เราผิดตรงไหนอ่ะก็ก็แก้มา อ่า ก็ส่งมาใหม่อาจารย์จะบวกคะแนนเพิ่มให้ โอเค ถ้าไม่มีใครถามอะไรแล้วก็แค่นี้แหละทุกคนเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์จะส่งเฉลยมาให้ใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวส่งไปให้ในไลน์
ครับผมครับ
โอเคโอเคค่ะ